สวัสดีครับ นี่ครับ ปิ้งไก่ กับปิ้งลูกชิ้นครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ นี่ครับมาเด้อมาเด้อ นี่ครับ
กับบรรยากาศร่มเย็น
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ นี่ครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับก็มา ทำอาหารเย็นกินกับลูกกับเมียครับ ประมาณนี้แหละครับ เนื่องจาก เมียเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ ก็กินได้ประมาณนี้แหละครับ หวานมันเค็มทอด งดครับ ได้ประมาณนี้ครับปิ้งย่าง แล้วก็ผักนะครับ นอกนั้นตัดไปได้เลย นะครับ เขาไม่ค่อยสบายนะครับมีโรคประจำตัว อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องบักนกบริการนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจนำกันแด่เด้อตอนนี้ในเพจบักนกบริการมีผู้ติดตาม58คนแล้วนะครับ
ไม่ <laughs> โอ้
ไฟแรงโคตร กี่นาทีแล้วอยู่
1:36
อกไก่ครับอกไก่อกไก่อันนี้ลูกชิ้นครับลูกชิ้นลูกชิ้น นี่ครับ โอเค อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกัน คลิปใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับ